อ่าสวัสดีค่ะก็
ไม่ไป
มาพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องแนนกกอกเนาะ
นี่ของพี่ด้วย แล้วก็ของลุงด้วยครับ
นี่นะคะ ลุงพลกำลัง
มาดูนะคะว่ากล่องอันนี้ลุงมี
คือบ่อยเซล
บ่อยเซลเหรอ
อย่าง
เปิดดูนะพี่ชิดบอกว่าห้ามเซลพี่ชิด
ลุงลุงคนจะหูได้ป่ะผู้ใดส่งมาให้เพิ่น
ก็คืออะไร
มา
โอ
อาตี้
ย
ลุงจะรู้นะครับ ว่าใครส่งมาให้ลุงนะครับ บอกว่าห้ามแซวนะครับ
รองเท้า
อาตี้ส่งมา
<laughs>
อ่ะอ่ะอันนี้
ให้เห็นลูกใส่บ่อย
อันนี้ของผม อันนี้ของผม เอามาเลี้ยง เอามาเลี้ยงเอามาเลี้ยงเอามาเลี้ยง
ก็เลยเปลี่ยนก็เลยเปลี่ยนสีใช่ไหมอาทิตย์
ก็ไปงานใดเขาก็เลือกใส่สีตามงานน่ะ
โอ
ธรรม้ดามา
ห้ามเซลบอกคะ
ห้ามแซวครับห้ามแซวนะครับ
ของใครอาทิตย์บอกซื้อให้น่ะ
ทำไมไม่เอามาทั้งสิบสองสีเลย
อันนี้ก็น่าจะเหมือนกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวว่าจะไปเอานั่งกันตั้งนานหรอก
โอ้ยอันนี้ก็เกือบคือเดียว
จ้า
คือกันครับ คือกันครับ
รองเท้านะคะ
รองเท้าหน้าห้อง
ทันทัน
นี้ แมวเหมียว แคทคิตตี้ นัตตี้
<laughs>
ง่ายอีกแล้ว
เห็นว่าใส่สีเดียวสั่งมาให้หลายสี
เออสร้างมาหลายสีครับ
ไป
เอาจนครบเลยนะคะจนครบสี
ยังนี่
เอามาเลี้ยง เอามาเลี้ยงบางดู
เอามาเบิดโรงงานแล้วหน่อย
เอามาเลี้ยงบางดูมีอย่างเนี้ย
เอาทั้งหมดกี่คู่
ส่งมาทั้งโรงงานนะคะ
ไม่ มันมันก็ก็ไม่ต่างกันหรอกมั้งสีโอ้โหหวานเหลือเกิน
โอ้โหให้ส่งอะไรไม่รู้
ลุงแล้วเขาตั้งนัดสีใส่ได้ลุง
<laughs>
มันต้องคอยเห็นแต่ไกลดี
คนละเบอร์คนละ
ต้องเอาเด่นๆเนาะ
น่า
เบอร์
คนละเบอร์ครับ
จะเหมามาทั้งโรงงาน
คนละเบอร์ครับ
โอ้สีเหลือง
แอดด้าได้ค่ะนี่เนาะ
แมน
แอดด้านะคะ รองเท้าลุงค่ะมีดำมี
เออสีนี่คือ
อยู่ในกล่องอยู่ในกล่องมีอีกอยู่ในกล่องมีอีก
เขียวมีเหลือง มีฟ้าแล้วก็มีครีม
อ้าว
แกะในกล่องที่
นะคะ
อยู่กล้องอยู่
แกะในกล่อง
สีเทาค่ะ
กล้อง
อันนี้ของใครเนี่ย
อันนี้คือเกิบอันนี้คือเกิบ
ของเจ้าคือกัน
หืม
ของเจ้า
พิพิเศษเลยมีพิเศษ
อ่ะเขียนชื่อเจ้าเลย
พิเศษ
นะคะ
ฮะ
นะคะ เดี๋ยวดูก่อนเด้อค่ะ
อาจารย์ด้านสีฟ้าเฮ้ยมันคนละแบบ
เอ้ย สีหวานแวว คนละแบบครับคนละแบบ
อ้าว
อันนี้สงสัยพิเศษนะ
แล้วอย่างนี้ใส่ไปงานอย่างนั้นได้เหรอ
สีฟ้า
ใส่ไปเสื้อ
นี่เด้สีดำก็มีเด้
นี่สีดำนี่เลย
เออ สีดำกับมี
สีดำก็มี
นี่ของผมไหม
โอ้มาจากไหนเด้อนี่บัดนี้
มาจะตก
ครับผมเอาเอาครบวันนะครับ นี่นะครับรองเท้ารองเท้านะครับ
ครบวันนะคะ เจ็ดสีเจ้าค่ะสี
ถ้าเล็กไป
เจ็ดคู่
นัตตี้
อ่าเล็กเล็กไปก็เจ็ดผมครับ เพราะว่าต้องให้ลุงลองทุกคู่นะครับ
ไหนลงลงมาดิ
แล้วก็ถ้าเล็กก็คือเป็นของชิดนะครับ
ลงมาลองมาชิดลองมาลองลอง
อืมนี่
เดี๋ยว
ลงลอง
ถอดถอดมาลองหมดเลย
ง่ายไหมตัวนั้นน่ะเขียวกับเพื่อน
ถอดมาสิลง
ลุงสีน้ำเงินผมชอบ
ลงถอดมาให้ลองหน่อยสิพ่อลุงใส่ไม่ได้
เออ
ป้าแตน
อ่ะเราเอาไป
นั่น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 
น่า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 
เดี๋ยวป้าแตนใส่พอดีก็เอาเลยละ
ตะกอนใส่ โอ้ย
เอ้
โอ
ย
พอดี้
ยพอดีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งพอดีกัน
พอดีวะนะ
โอ้ยหนอ
ส่วนก็เหลือลายแท้
ใส่บรรลุไล่มาเลยค่ะ
สองขาง
พูดอะส่วนก็เหลือลายแท้
พอดีเลยเลยหลาย
ย่างสบายมากเลย
โอ้โห พอดีนะ พอดีป้าแตน
โอ้ย หายก็ใส่เรืออยู่
มาป้าผมลองเนาะ บัตรว่า
หลายคู่นะคะ
พอดีมันมาเบิ่งพุ่นอ่ะ
เอาถุงเท้าใส่
เอาแล้วลูก
คู่
ทำไมส้นเหลือเยอะจังครับ
เอาพอดีมันรู้ตีนว่ะ
เขาบอก ไม่ซื้อรองเท้ามาใหม่ถ้าไม่ให้มันกัดเท้าต้องกัดมันก่อน
ไก่มันก่อนมา
มาตัดไปลง
เดี๋ยวลุงใส่นะคะมาดูค่ะมา
โอ้สีน้ำเงินสวยมากเลยนะ
โอ้โห
ดู
ทั้งขาทั้งแท้ว่ะ
กัดก่อนอ้าวเรามีเลยเด้อบัดนี้สีดำเด้อ
อ่าจะได้ไหมจะได้ไหม
โอ้งามเลยค่ะสีดำโอ้
พวกนี้นี่มันหน่อยมาพวกนี้
ดำออกเท่าเนาะ
พอดีเลย
ดำพอดีดำพอดีดำพอดี
เออ
ลุงมันยังไม่นั่นยังไม่ยืดลุงก็ยืด
พอดีค่ะสีดำนี่นะสวยงาม
มันมันสียืดอยู่ครับมันสียืดอยู่
เอ
โอ
มันยืดอยู่
อ
้พอดีเลยนะคะลุงพล
ใส่แล้วใส่อีกนะครับคู่สีส้มๆข้างนอกเนี่ยครับ
อันนี้เดี๋ยวให้โอมก็ลุงกันได้ให้โอม
งามค่ะงามสีดำนี่ก็งาม
เนี่ยอันนี้คู่ใหม่นะครับ
เพราะโอมตีนสี่สิบ
อ๋อตีนตีตีพูดกันบ่
ไม่แอซิดดอก
บาคือแอซิดสามคูณ
เดี๋ยว
ของ
โอ
ไงดิ
ผมสามของผม
แมนของแอซิดคู่เดียวไป
ของ สามน้ำเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น
เอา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 
ใจเย็นบัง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 
ไม่ต้องเอาดอกแก้วนะ
โอมน้ำมนต์โอมน้ำมนต์ลุงสามคู่สี่คู่พอดีเลย
โอ้
เออ
ในการเลย
นี่คือเกิบ
เขียวเหลือง
โอเคนะครับผม
ดำ
เขียวเหลืองนะคะดำ
ฟ้า
ครบทุกสีนะครับ
มีเขียว
ของลุง
ที่นี่
เหลืองน้ำเงินดำส้ม
ค่ะ
คลิปนี้เขาบอกคลิปเกิบ
นะครับผม คลิปเกือบนะครับผม
เชิบเชิบ
เกิบ
กัดมันก่อน
หมา
อ้าว
กัดมันก่อน
เกิบเข้าป่า
ลองลองลอง
ไป
นะ
บังดูลองลองบังพอดีทุกครัว
ผู้หญิงแลนไหลผู้ชายแล้วมาแรงของวัดแล้ว
พอดีพอดี
พอดีโยนบ่
มาแรงใส่เกิบ
อ๋อ
เสิร์ฟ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 
เอาละครับ
ก่อนครับก่อนเกือบติดกัด
มาครับเกือบเข้าป่าบัก
เอาเมื่อกี้ใครขับเกิบ
เป็นเคสมันเคส
มา บอเพลงเพลง
แม่นบ่
เฮ้ย
เพลง
ระหว่างตอนลุง
เจ้าต้องพาลอง
ระหว่างตอนลุงขับพอดีว่ะ
ก็
โอ้ยผู้หญิงแลนไรล่ะผู้ชายแลนล่ะนัตตี้
ขอบคุณนัตตี้นะคะ ขอบคุณนัตตี้ด้วยนะที่เป็นห่วงลุงนะคะ
ส่งมานะครับ
ที่เป็นห่วงลุงกลัวจะ
เพื่อนประชดครับเพื่อนประชดครับย่านสีสมคนรักครับ
ตัวนี้เอาไว้ งานแบบนั้นเนาะ
ครับ
ก็คือไม่ใส่สีนี้เนาะ
งานนั้นก็มีรองเท้าพิเศษอีกแบบนึงอยู่เพราะว่า
เอาไว้ใส่เวลา
เอาเอาเอาใช้เอาใช้รถไปเลยครับลุง
ชุดมัน
ไม่ได้
ขณะขณะ
เวลา
เอาใส่
ลอง
นั้นมันจะได้
ข้างหลังมัน
ลุงลุง
เปลี่ยนมันจะได้เปลี่ยนครับ
ขณะลองรองเท้าอยู่นะครับมีใครมา
ใส่ไว้ใส่กล้องไว้ลุงจะมีสิลากแล้ว
ไม่ได้
ลุงลุงกิมสิลากแล้ว
ลุงจิมมี่ไม่ใช่คนแบบนั้นลุงจิมมี่ถ้า
โอเคครับคุณครับ
ถ้าให้
ไม่ให้
ฝากไว้เพียงเท่า
ก็เอา
ถ้าไม่
นี้นะครับ
นั่นนั่นไง
ให้แก ให้ถ้าไม่ให้แกก็
เนี่ย
อ้าว
เอาถ้าถ้าให้แกก็เอาถ้าไม่ให้
ถ้าถ้าไม่ให้ก็เอา
อ้าว
ไม่ให้ก็เอา
แต่แต่แต่ไม่ให้ครับ
ถ้าไม่ให้เขาขโมยนะครับผม
ไม่ให้ก็เอา
แต่ไม่ให้ครับเพราะว่าตีไม่ให้
ฝน
โอ
อืม
ใส่ไม่ได้หร้อกรองเท้าลุงจิมมี่เล็กขนาดนี้
ไม่ถ้าผมพอดีผมเอาไม่พอดีผม
ลุงลงว่าลงมาก็
มันไม่
ไม่เอา
ไม่ใส่ได้เพราะพี่
พอดีจ้า
มา
ลิมิต
หนูดูแล้ว
เจ้าคือบอลง
ไม่ลองลองใส่ลงดูสีชมพูนะไอ้สี
นี่นะครับ จัดเต็มครับ โอเคครับ ขอบคุณ
ใส่
มันเบอร์
ครับ
เฉยๆก็ได้
เบอร์สิบทั้งนั้นจะใส่ใหญ่ไป
อ้าวลุงจิมมี่ใส่แล้วครับ
ไม่เอาครับ
นั่น
มันมีแต่เบอร์สิบนู่น
มันมันใส่ไปก็เดินยากเลยค่ะมันมันไม่พอดีเนาะ
โน่นโน่นโน่นเนี่ยเท่าของแอดชิดนู่นถ้าเจ้าใส่ได้นะ
เบอร์แปดครับ
อ๋อนี่ของเขา
หลังนี้
เบอร์แปดเออของแอดชิด
โอ้เด็กเป็นร่างเลยบอก
อ่าน
อย่ามา
ตลอดชีวิต
ลุง
เด้อ
เลย
ลุงจิมอยากได้เนาะ
ของชีก็ได้เป็นร่างเด้อค่ะ
เจ้าใส่ผู้เดียวบ่ไอซิด
ฮะ
เด้อ
ในลังหัน
แมนครับ
อย่ามาเด้อไฟดับมันหอน
ใส่มือละสามบอสสินัดมือใส่เดียวมือสีเดียวลุงมือดีใส่สีใดครับ
เดี๋ยว
ต้องถามลุงก่อนว่าพรุ่งนี้ลุงจะใส่สีอะไรครับ
พรุ่งนี้วันเสาร์อ่ะ
แล้วแต่
จะได้
มือ
ใจยาย
อีบอ
วันเสาร์
แล้ว
สีดำคือลุงกะ
ไอซิด
มีแต่สีเท่า
แล้วแต่ใจยายแล้ว
ใส่สีละวัน
ยายแล้วแล้วแต่ใจอย่าไป
เธอชีก็ถามแปลกนะท่าน
น่า
ถาม
อันนี้สีเขียวนะ
จะใจดิ
มีไหมสีดำล่ะไม่คุณอยากจะถาม
คะเข้ากับเสื้อลุงวันนี้เลยสีเขียว
มือวันเสาร์สีใดครับ
นี่ค่ะ
สีแดง
สีต้องสีดำ
โอ้ยบ่แม่นเรือหางยาว
มันใจพอดีเลยลูกจิมมี่
จิมมี่ก็ว่า
ไม่แต่ตัวนี้
อ่ะ
ไป
ก็เป็นรองเท้ายี่ห้อเอ็กต้านะครับ
สวยๆเลยเนี่ยอยากได้อยู่แต่ว่า
อันนี้อันนี้
มันไม่ได้นี่
มีหลากสีนะครับ
น่าจะแพงกว่ามูอันสีฟ้าเนี่ยเพราะว่าใส่กล่องมาอย่างดี
อ่ะคลิปนี้ก็เป็นคลิปรองเท้านะคะมีเอฟ
เออมันเท่าไหร่สั่งหน่อย
ซีส่งรองเท้ามาให้ลุงกับพี่ชิด
มี
สั่ง
เนาะ
สายงาม
ให้หน่อยดิ สั่งให้หน่อย
ไม่รู้เหมือนกัน
เท่าไหร่เนี่ย
แอดด้าตามห้างเอาตรง
สั่ง สั่งไหมตามห้างเยอะๆ
ถ้าถาม
แม่
ว่า
ราคาไม่รู้เลยครับว่าราคาเท่าไหร่
สั่งแต่ว่าเอาเบอร์เล็กใช่ใช่ใช่ไหมคะลุงจิมเอาเบอร์เล็กกว่านี้
ฝากไว้เพียงแค่นี้นะคะสำหรับคลิปนี้เนาะอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
เออ ชอบสีนี้เนี่ย
ลุงจิมอยากได้ครับ
ช่องแนนกกอกด้วยนะค
ชอบสีฟ้าใช่
โอ้ ยลุง
ะ
บอกคะ
พลให้
นี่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 
สีสีนั่นแหละสีฟ้า
รองเท้า
ครับขอบคุณมากยี่ห้อ
นั่นแหละ
ขอบคุณครับ
ด้าเนี่ย
อืม
แอดจ้าเด้อค่ะ